ต้นไม้มงคล คนเกิดวันพฤหัสบดี คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ทั้งชายและหญิงจะมีรูปร่างสง่างาม มีสติปัญญาฉลาดหลักแหลม มีความละเอียดอ่อน ทำงานประณีต ใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ พูดจาฉะฉาน เชื่อในความคิดของตนเองจนไม่ค่อยยอมรับฟังคนอื่น โกรธง่ายหายเร็ว ชอบเอาชนะ มีความมุ่งมั่น หากตัดสินใจแล้วจะไม่เปลี่ยนแปลง มีความทะเยอทะยาน ต้องการชื่อเสียงเกียรติยศ ฐานะ วางแผนรอบคอบ และรออย่างใจเย็น นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้ดี แต่จะมีทุกข์เรื่องเพื่อนฝูงและคู่ครอง เพราะเป็นคนเจ้าชู้ ต้นไม้มงคลที่ควรปลูก คือ ต้นไม้หรือดอกไม้ที่มีสีขาว จะจัดเป็นสีที่ถูกโฉลกและเสริมดวงให้แก่คนเกิดวันพฤหัสบดี เช่น มะลิ เป็นสิริมงคล เสริมให้คนในบ้านมีจิตใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป จำปี หากปลูกไว้จะช่วยเสริมเรื่องหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้า กุหลาบ เลือกปลูกดอกสีขาวจะช่วยเสริมในเรื่องความสง่าน่านับถือ พุธ ส่งผลให้ผู้ปลูกและคนในบ้านมีความแข็งแรงสมบูรณ์เจริญมั่นคง หวังว่าเกร็ดความรู้นี้จะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ